เรามาดูกันค่ะ ว้าวเขาคิดเยอะจริง ๆ ด้วย เขาอาจจะขาดเรื่องเงิน เขาอาจจะรู้สึกแย่ รู้สึกไม่สบายนะคะ แต่ไม่ใช่เขาไม่คิดเรื่องของคุณนะคะ เขาคิดอยู่เสมอเลย เพราะว่า The Hanged Man เกิดขึ้นนะคะ เขาบอกว่าไม่อยากให้คุณไปจากเขา เขาคิดอยู่แต่เขาไม่ค่อยสบาย เขาดูแลตัวเองก่อนแล้วนะคะ เขาจะทำอะไรเพื่อคุณไหม เรามาดูกันนะคะว่า เขาจะทำอะไรเพื่อคุณหรือเปล่า เพราะว่าเขา Hanged Man นะเขาคิดเยอะอยู่แล้วเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้นะคะสำหรับคุณที่เข้ามาเห็นคลิปนี้หรือว่า topic นี้ตรงกับคุณนะคะ ดูต่อให้จบนะว่าเขาคิดเยอะเขาคิดมาก เขาคิดกับความสัมพันธ์นี้อยู่ แต่เขาไม่ค่อยสบาย แต่เขาจะทำอะไรเพื่อคุณหลังจากนี้ไปว้าวนี่ไงคะเขาจะทำอะไรเพื่อคุณจริง ๆ เขาหายป่วยเขาไม่สบาย เขาดูแลตัวเองเขาฟื้นฟูมาได้แล้ว สิ่งที่คุณอยากจะให้เขาทำเขาจะทำให้คุณแล้วนะคะ คุณอยากจะได้อะไร สิ่งที่คุณเคยบอกเขานั่นแหละ สิ่งที่คุณเคยร้องขอกับเขานั่นแหละ คนที่คุณรักคนที่คุณคุยอยู่ด้วยณปัจจุบันนี้ตอนนี้ เขาจะทำเพื่อคุณแล้วนะ เขารักคุณ